โอ้ยามาันฝนตกนัดพี่นอ้องเออปงดเงกอโทษฝนนี่มันตกแหงจะแได้หรือไ,ไม่ได้มันเกล็ดใลยน้ำ่วมนี่แหลนะเนาะเขาให้เขาน้ามี่นาะอ้าวฝนตกเ้าสิภาพตังนี้พี่นอ้องเอออัดะดูกัน มื่อนี้ก็ตามฝนตกลงมาก็ถือว่าได้มาเพิ่มอีกเนาะน้ำก็นนี่มาเพิ่มขึ้นมาอีกพี่น้องอยู่ตามทุ่งไห,ทงห้ทุ่งนานี่ละนี่ละโอ้โหพี่ลูกนกฝนตกก็บโมดุนปนด้วยถือว่าขึ้นมาเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้พา,ย,า,า,ายุกำลังเริ่มเข้ามาเบิ่งท้องฟ้าเด้อะกำลังเริ่มเข้ามาเลยนี่โอ้เมืดตึ๊บมาบ้านนี่โอ้ทุพี่น้องเ,งเอ้ยลูกบักใหญ่บบบนี้มามุ่งหนามาแล้วโหด,ดําปึ๊บมาเออโธ่เกียมมือเกียมมืออ่าถารถถารีกว่านี่เนี่ยได้ก็มาเบิดมือมือ,มอนี้ ขั้นเพิ่นมาเพิ่มอีกมาในีก,ก็ถือว่าเบิดเขาในหน้าตายจอยพี่น้องเอ้ยกำลังเขียวกำลังงามเนี่ยเออเขากำลังกลมกำลังงามกำลังม่านเนาะกำลังถือผ้าพนวดกวาได้เนาะว่าวเนื้อได้ก็ถืบมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วปล่าทุโอ้ยไปก่อนไปก่อนบัดนี้เด้อบัดนี้มาแล้ว น้ำท่วมมันห่วยพี่น้องมีหดคนใส่มอง์ดิถืออยู่บ่าถือปลาเค็งหน่อยบ่คือบ่เอาปลาเค็งใหญ่เนี่ยเออเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อเช้านี่เนาะโมเมนต์ขึนนี่เนาะเออถืออยู่ซ้ำนี่แหละปลาบานเฮานี่เด้โอ้ยกินปลาเค็งเขาบเป็นยังบขาเป็นยังเพิ่งขุนน้ำไหลไหลพี่น้องออเ โอนน้ำไหลพนว่าน้ำเลกืกถ่วมหัวได้นอกทั้งนั้นเนาะมีแต่แต่เขาแลวรวบาทัา้งในน่ะในน้ำน่ะ,ะโทษถ,ถั่วมมดอันจำพวกนั่นเนาะตาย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 ,ตายโอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วน้ำประชัดมาใส่บ่เนี่ยเออเขากำลังถ่กกำลังมั่นเด้อ ท่วมร้แล้วทงไงทงหน้าปีนี้เป็นปีสองพันเจาสามผีน้องเอ้ยโหดเขาเนะโหดโหดเห็นบอ่ออืมฮึ่ลึกพี่ลึกเด้น้ำท่วมน้ำท่วม ท่วมบ่ทันได้ลงจ๊กเทื่อซีหาวันอลไรเด้อพี่น้องเด้อเขานี่จำพวกน้ำท่วมนี่ต้องตายเนาะอ้ามาว่ากันเด้อพี่นอ้องเด้ออ้ามันมนี้มาเฮานี่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อบัดนี้อ้าจะขอกลา่าวขโม,าามยซสำไปดีสาบายดีพี่น้อง